รีวิวสินค้ากับ Aurora หนึ่งนาที เริ่มค่ะ ท่านไหนที่กำลังมองหานะคะกับแหวนเพชรสวยๆ สุด luxury วันนี้เรามาพร้อมกับแหวนเพชร Infinite Love ค่ะ วัสดุตัวเรือนผลิตมาจากทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กะรัตค่ะ โดย Infinity เป็นสัญลักษณ์หมายถึงความเป็นนิรันดร์ การไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อวงกลมสองวงได้สอดประสานเข้าถึงกัน จึงหมายถึงการเคียงคู่ของความรัก มิตรภาพ ความหวังและความภักดีอันเป็นนิรันดร์นั่นเองค่ะ ทำให้ตัว Infinity ถูกนำมาใช้เป็นของขวัญในการมอบให้กับคู่รัก เพื่อน หรือแม้แต่บุคคลที่นับถือ ซึ่งก็เป็นการแสดงออกถึงการคงอยู่อย่างไม่เสื่อมคลายค่ะ ด้วยความหมายดีๆแบบนี้นะคะ แน่นอน Aurora Diamond ของเราค่ะ ก็เลยนำความหมายดีๆ มาควบรวมเข้ากับเพชรแท้คุณภาพเยี่ยมนั่นเองนะคะ โดยท่านใดที่ได้เป็นเจ้าของกับแหวนเพชร Infinite Love Collection นี้ ก็จะได้รับกับบริการชุบทำสีฟรี หนึ่ง ครั้ง และรวมถึงใบรับประกันคุณภาพสินค้าจาก Aurora Diamond ด้วยนะคะ คุณสามารถเลือกซื้อสินค้าได้เลยค่ะ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรรา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆของเรา และกดติดตามทุกช่องทางของ Aurora Gold and Jewelry ได้เลยนะคะ ส่วนในครั้งหน้าเราจะมารีวิวสินค้าอะไรนั้นติดตามดูให้ดีเลยค่ะ